สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาแนะนำที่พักเปิดใหม่สดๆร้อนๆกันเลยนะครับ มีชื่อว่าหุ่นไร่กานะครับ เป็นที่พักที่อยู่ริมทุ่งนานะครับ ตั้งอยู่บ้านทองหลางตำบลมะขามสูง จังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นอีกที่พักที่มีเอกลักษณ์และมีดีไซน์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากหุ่นไร่กานั่นเอง พอสร้างออกมาเป็นในรูปแบบของที่พักแล้วเป็นอะไรที่สวยงามและกลมกลืนเข้ากับธรรมชาติมากๆ ราคาที่พักในช่วงนี้นะครับอยู่ที่ 990 บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ทางที่พักมีด้วยกันทั้งหมด 4 ห้องเท่านั้นนะครับ และนี่ผมก็จะพาเพื่อนๆไปชมห้องที่ผมนอนในครั้งนี้นะครับ ซึ่งอยู่ติดริมทุ่งนากันเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศภายในห้องครับ ซึ่งในห้องน้ำก็จะมีอ่างอาบน้ำให้เราด้วยนะ หรือช่วงเช้าๆนะครับ เราสามารถมานั่งจิบกาแฟชมวิวริมทุ่งนากันได้เลยนะครับรับรองดีมาก